อ่าคือเดินยูทูปมื่อคือนี่น่ะเห็นไอ,อ้เพิ่นอ่าซื้อไอดีไอดีเพิ่นซื้อไก่เอ้าบ่อันน่ะแม่ย์ก็จะบ่สเดี่ยงได้บ่วชักกว่านะเนาะคำว่าโค้งมงนันอยากง่ายต้องโค้งแล้ไหมเนาะกได้อยู่บ่ก้าได้อยู่บ่ของนี่เห็ดเจนี่ก็ได กะได้ไอ้ที่เป็ว่าแนวเกลือมันแม่ก็ยังไม้เห็ดอย่างลูกแนวเกลือเนาะแนวเกลือแม่ลูกต้องแนวเกลือมันเกลือให้อิ่ม่่ไก่ต้องเป็นอาชีพพี่น้องเลยแต่ว่ามีแนวเห็ดแม่กันนะนะหาเงินนะนะลูกใน่ใน่นี่เนี่ยคือคืออ่นเขาเขาสามารถปล่อยก็ได้พี่น้องเลยด้วยเฮือนคนก็ยังไม่มีเลยบอยังไม่ค่อยมีได้อีไรผลตกผลดินมาหนิจ่ายหากินหากินตามคิดรุ่งคิดเดือนไปแถวนี้แหละโดยพ่อเมีพี่น้องเอฟซีคืดวานได้เลพี่น้องเนาะ อันนี้น่ะคือว่าพี่น้องเอ้ยคือเห็ดอะไยังนี่เห็ดตุเพียังเห็ดเห็ดบอลไว้รถก่อนพี่น้องบ่จักจักวนไว้รถบอจิตจักวนไว้รถบอแสนจักวนไว้รถอันะไรไม่อุตส่าห์เลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าต่อไปนี่ก็คือสีคือเห็ดนั่นแหละเนาะคืนยังเห็ดเรี่ยงอยู่บนบอลฐานะ โดยก้าบทักทายสบายดีแลวก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อสู่ผู้ทุกคนเด้อเพว่าพี่น้องฟังไทยหรือว่าฟังลาวเนาะพี่น้องหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีเข้าสู่ช่องบ่จิตอุทุมพรคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มพกัน้องมีนาอยู่ที่อ่าเฮือนอ่าแม่อุษาคือเก่าเพี่น้องเนาะอยู่บอนรถใหม่เพิ่นเลยเนาะอยู่บอนอ่ากกน้ําเนาะพี่น้องเนาะนะมื้อนี้ก็เป็นอ่า เบิดกล่องให้บลจิตเพิ่นเลยเราพี่น้องปลาจิตเพิ่นจักเฮ็ดพิชังเราพี่น้องเอสิอ่าฟาไปพี่น้องเบิ่งเนาะไปเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะโดยโดยพี่น้องตัดผ้ามาบัดนี้กับป้าแม่เพิ่นปลูกอ่าหัวจังไคเนาะพี่น้องรอบเลยนี่เนาะพี่จะถอดปี่เนาะพี่น้องเนาะพี่นี่แล้วพี่มาติดเราพี่น้องเพราะว่าอ่าเดน้ำตลอดเพราะว่าซุ่มในเพราะว่าบอลกอกน้ำเนาะพี่น้องเนาะบ้า ชงชารถว่านี่แม่หรือว่านอไรโดยโดยโดยเอาผ้าชงพื้นเลยนี่เนาะพี่น้องเนี่ยเอาพื้นเอาผ้าห่อเมียนรีบเอยนะพี่น้องเนาะโดยพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็แดดแห้งแล้วพี่หมอได้ยังนี่ว้าพ่อนาดีอย่าดีสบายดี อ้าวกูตื่นแล้วอันนี้อ้าวกำลังกลบกลบกลบเลยนี่นะจะลบเลยทางนี้สลบเลยคือว่ากินเข่านกำกันเมื่อกี้นี้เแลเวแเลยแหลกแล้วไปเลยไปทำเลย

อย่าไปซ้อมตะกร้อโดูตลาดที่ว่าบอนี่บ่ห้องเฮียนแม่บ่โอ๋ๆโอ๋สิไปหาบ้จิตก่อนเด้อบ่แซนโๆจักนเฮ็ดอีหยังู้ระอยู่ชมบ่เจ้าคืองามแท้มื้อนี้เอ้าเฮ้ยนย่องกันเลยเนาะกระัเปเเด้อเเป็นยงเนาะมันหาโอกาสยากนะสิมีไผมาย่องวซี่่ะ่มจริงได เอ้ผมจริงโอใครยุ่งช่เนาะโอ้ขอบใจขอบใจชาทำมาไหวได้เนาะไปหาบัชิตก่อนโดยโดยพี่น้องผุนบัชิพผุนกระเฮปสังเนี่ว้าวมมุมยูพี่น้องเฮปสังอะว้ารถกับพีอจอดคื้ว่าเาพี่น้องเพรามันแดดในประมาณสามมุนยน้องเนาะแห้งๆเหรไม่ชอยบ่จบด็ังเลย พ่อเหือก like huh? ็มีเชื้อมีเสียดเหือให้นอาพี่เสบายดีด้ยเสดีเอเจงปเจอยู่เมืนมันถืแไมันเดดะอ่าอันี้นะคือว่าพี่องเลยเ็ดอียเห็ดตุเฮ็ดยังเห็ดเห็ดบอวรถก่อนพี่องบ้จักจักว้รถบอจิบจักบอลวยรถบแนจักนว้รถอไไม่อุสาพี่องเลยเพราะว่าต่อไปนี่คือ คือเห็นนั่นแหละเนาะเคนยังเห็ดเรียกยูนโบนน่ะนะแมนอ่าก็เลยว่าเอาอ่าบางที่ทีมงานเข้ามาเข้าบัดจะจอดไว้ซะพี่น้องเนี่ทำไมคนมันมีบนจอดเนาะบ่มีโฮมเลยพี่น้องโฮมได้พี่น้องแต่มีต้นมะม่วงคือว่าเลยเนาะแมนเพราะว่าแรงคนได้ปุ๊กขึ้นมุ่งนะครขึ้นยังมาอาศัยโฮมเพื่อนเหนื่อยเลยอ่าเจ้ากับฟาวเนี่ยมันแห่งแดดเจ้าของฮะบูดิบูดึงไม่แมนบ่ ไม่ปวดอะไรเล่เอาเอาเสื้อผ้าพี่น้องบอเซียนพอนกินเนี่ยพ่นหลับบ่พุ่นอนกินข้าวพ่นอนกินข้าวหรือยังนอนพอนอนอ่าแมนพอนขี้ข้านบ่ขี้ข้าวยังนอนฮ่าฮ่า่บอตีคือว่าอะไรพี่น้องเปงนเมนมันห่อนเลยเนาะแมนช่วงเช้ามุ่งเนี่ยมันห่อนมันเหี่ยวมนแต่ว่าทั้งไปจิตเองก็ห่อนอยู่แต่ว่าน้องมิน่าอยู่งเหินหนี่นอนเผาร้านเลยนาะพี่น้องเผาห้านหรอโดยนนอเผาห้านหรือว่าห่านเผาเจ้าห่านเผาคนบอ นและเผาหอยเนาะแม่จะปลูกเอาเนาะคนมาชื่อนะ่ะเนาะบางทีก็ไม่ได้ยินในพี่หนุว่าเนะห่างเห็ดไปว่าว่าสีบอนรับแล้วมันรับเองเลยจะได้เห็ดบอนว้รถก่อนพี่น้องนี่เด้นเห็ดที่เราสีเบราบนนั้นรถาลงลใบพวกนู้นนะว่าชื่อไก่หนึ่งกับแพ่งเลยบะจิ้มะตกสีได้บปจิ้มด้วยรถเจ้านะนั่นแหละจังะมาจึงเป็นหัวหอนอันนี้พี่น้องเลย สี่สามองศาแดดมือนี่แดดนี้ต้นอนไปน้องเนาะไปงานันใช่ทำอะไรครับแต่เลยเอาอ่ามันเนี่ไรเนี่ยดรก็ยังสีเอาไว้อยู่นะเพป็นน,นี่ป,นปลูกมันดอ,อพี่น้องเลยเป็นค่ได้ข้าวทีเพื่อนดิเนาะปลูกมันแบบมันแบบพ่นโบตกใส่ขึ้นว่ะดอกพี่น้องแหง้งอยู่เนาะแห้งอะไรนี่มื<ใ>น<ด>ันนี้คือดินก็นดนกนได้เป็นงน้นเป็นโคนเป็นอะไรยังอื่นน่ะ

ชูๆชูๆ่เมียเป็นกำลังใจให้มนี้นะเอาเดาคนแถวเกล้ไดล้นี่ไิได้ละว่เาเด้เาคนด่อนชได้ยัง่าจะเอาเงนมุงมานึ่นโอ้โเดี๋ยวบน่โดดเอาเฮ็ดซะเฮ็ดให้มาแล้วซะนี่เราพี่น้องเพิก็เฮ็ดกะตุบเฮ็ดกะตุบไปรดเ้อพี่น้องไปจดรดทัวรบ่มีโฮมพี่น้องเอ้ยยากยากคมก็เลยมาไปแอาน่งกันเด้อบนโดยโดอยู่ไห ยังน่ะยังน่ะยังเพ็นยังน่ะเอาอันนี้เลยติบ oh ่เอาอันนี้เลยติของแท้นี่ัว่อยราไยด้บ่แม่เราไม่ได้ใช้เราเด่มามมเมียจะยกช่ยเอาขึ้นน่ะ สีเนาะขึ้นเลยเดเด้อเป็นหนึ่งอหนแหละมาเปนหนึ oh. ่เป็นห like ึ่ปอหันแหละใี่น้่งเอาไปเลได้ปะได้เลยเน้นเลยแต่เนาะได้ยูบได้ยูไ้ยูโดนมันโดนหอนเทปนี้บัว

มันคัแค่แมได้บนมัดได้บันนี่มีฮบได้หพี่น้องได้ได้ได้บนเี่มีฮบดพี่น้องเฮเอนเดียวเนยมัดมมัดมมัดมัดมดมัดบ่นีมัดบานนียันยันลมปิวไปมาิวเดียวเด้อมาไดู้บไหมมันได้ได้ มัน่่แม่มีมีหูเก่าบ่แม่เจ้ามาแตบนิทานโอ้โดเจ้ามุงไก่ดีกว่ามุงไก่เจ้าอันนั้นมัน่ไใช่นะพี่น้องเ้ยมันแดดนะแม่เนาะนจาแวได้แล้วว่ันนี้วันนี้ต้องชมาจ้าพี่ได้แล้ววันนี้เนาะโดยโดยแล้วอ้าวแดดแลทั่นและมมนเวนบเ็นะลูก เดดแดงจังสิกว่าเป็นคือซ่ํแม่นรถมันจมเด้เนาะโดยมันก็ตายซียังนะประมาณนี้เนมบ่งามคือกันอืคือแม่เพิ่นน่ะเอาห่มตุมให้เรียบร้อยเาห่มมข้างในบ่แม่นแหละทายย่างเรียบร้อยนี่เฮ็ดได้มตัวนี้เนาะนี่ดยาบ่ยาวน่อันนี้แตนี่บ่นี่เนาะอ่ะได้บ่แม่นีตัวกลางนี่มับ่ัก็ได้ยังมัได้บ่ล่ะ Ni cửa, ừ. có cắt lấy gió bóng bổng ngang một bê hoặc. Quá lẽo mình có điều gì. Ừ. Đi à. No, mày nó. Oba nực. Miau <laughs> mày học nó. mày quay lại. mày nó. Nay đọc mày, ní nó. đấy. niệm hân long mày. Mày ký nhau eek. Mày nhau ký Mày nhau ký nhau Mày nhau ký nhau Mày nhau ký Mày nhau nhau eek. Mày nhau ký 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 ขุดลอลๆก้อนค่ะเด็กขุดตกแล้วก็เพิ่นว่าคี่ประมาณอาทิตย์หนึ่งเปลี่ยนลิ้นผมบอกช่วงอาทิตย์ช่งอาทิตย์แม่ต้องเปลี่ยนลิ้นเด้อไหวว่าแม่ก้ไหวอยู่บ่าหาเงินเติมน้ำมันไหวอยู่บ่าก็คือว่าแล้วแม่กับบริษัทเถาะเห็ดถ่านแล้วก็ช่วงนี้ก็ม่ค่อยปันได้เลยลูกโดยเพราะว่ามีบุญมีแนวเห็ดได้จั่นดีใจชุดๆละบ่ที่ได้รถดีใจลูกดีใจชุดๆลูกโดย เรเคยมีหรอทางแรกเลยนี่เนาะโดยทางแรกในชีวิตลูกแบบใหม่ๆแบบนี้โดยวนี้โดยจังได้ก็อ่าดีใจนำแม่เพิ่นลายๆน้องเนาะโดยเห็นได้ไหมเนาะไปใส่มาใส่กับระวังเด้อแม่เด้วยระวังดูดระวังล่างถ่านนีะโดยหลังๆตรงระวังได้ขนาดระวังกับ คือว่าเนาะรถมันล้ายนยจังาค่อยไปค่อยมาหะแหละแมห์เด็กน้อยกับแอบลูกชายแม่ก็ให้ไปอย่ไปน้ำกันไปนี่นะไปใกล้ๆอยู่นี่นะจอดรถบันนี่เนาะโอ้ได้หอมแล้วพี่น้องเจอฮารานแม่เนาะมบ่อนอยู่เนาะบุ๊มบ่มห่มเลยแม่มันเหีมจนเบิรดเลยนี่ ตายตายมันจบมันที่เรียบร้อยอ้าวมันหอนลี่เนาะแล้วยังหวังกระบาดรถด้ยหอนได้ไหมเอ้ยนี่กระบาดด้วยเห็นว่ามันฉีฉาใบปูป้มันตายมัได้ต้นมั้ยนะแต่เออหอนเนาะแต่โอ้ยขาอยู่บ่ได้มัอนหอนมันก็บอกบ๊อเป็นหน่ะดูต้นหนะดูเอ้ยบ๊อบเป็นเนหรอมันยหรอต้นมันได้หันปกไว้อยู่เลยนะแต่ต้นมันแดดขึ้นเก้าแล้วดูมาป้ะจะมาพี่ป้ะบ๊อบบ๊อเป็นยังเลี้ยก่อนเนาะเพิ่นก็มีห่มเก็บไปอยู่มีอยู่ ยังบูบิดละแม่เนาะนบัดบัดดุงเมื่อกเอาลอมาป้ไว้ดูยดุเออจ้ะหุ่นดีดีคือเตะคือเตะแม่ไว้หนีเลยเนาะเฮ็ดเลยเคยจะพูดนันคูนี่ปาเนะกือนยูหรือวบนี้แหละกยูแต่แม่ให้ลยไปกรปันนะบันนี้ก็ถือว่าคักแน่แล้วบันนี้เนาะ รถก็มีแล้วน้าแม่เนาะเออเขาเขาตั้งใจอยู่มานี่นะมีแนี่ชิบว่าล้ำเจ้าเนี่ยเขาเดินเฟสเดินเฟสแหละเห็นแม่เดินเดินยูทูบเนาะเดินไปเดินมาแบบเอ้าเห็นอาชีพหนึ่งชิวอะอยากให้แม่เห็ดไงก็ชิบได้อยู่โอ้อาชีพเลยเนาะอาชีพอะไรด้วยอาชีพอะไรได้ทุกลนแล้วะอาชีพบะไร เนาะเราคองใจอยได้เจ๋งอ่ป่ะเจ๋งเยอะมาพีไปมาพีเจ๋งอยู่ป่ะแม่ด้แม่มาพี่ใจใจอยู่เพื่อเจ้าว่าจิตใจอยู่ได้อยู่นี่ใจว่าเออคือแม่มาพี่ให้แม่เพิ่มอีกได้อครับผู้เป็นเนี่ยเจ๋งอยู่ป่ะเจ้าคนเด็ดเลยจะมาอีกบอผูเป็นเนี่เดือนเฟซแนาเมันเดือนยูทูบเมื่อคืนนี้โอ่าเรื่องเรื่องไก่้ไม่เลย อไก่เลยเมี์มยมีคุณคิดว่าจะได้เลี้ยงไก่เนาะเลี้ยงไก่ใช่ไหมขา่ามีงบมีงบทุนซื้อซื้อไก่มาแบบนี้เห็นนะมโดยากเลี้ยงอย่างเบอไก่เอ้าเยากเลี้ยงนะดูเม่์เมยเคยเลี้ยงไก่เบอร์แต่โอ้ในชีวิตเนาะแต่บางหันก็เคยยู่ลูกแต่บ่าก็ประมาณประมาณสิบไปโต้เลยไปเป็นยังไงบ้างนี่ไหว้ยู่หรือไว้ยังไงเขาว่าได้คันเฮาฮาได้แบบว่า ฮาเนี่ยให้มันกินนะเด้ขนมแอเนี่ยมีเนื้อเห็ดนะก็ประมาณนี้อีกด้วยคืออ่าตะกี้แม่เอายังเกลือมันโอ้ก็เป็นบรรนอกเนาะอือปล่อยไปเลยโดยเดี๋ยวนี้ได้ค่ะเดี๋ยวอันเป็นเป็นย่านใส่เห็ดยังจึงจึงบ่มีเดือนเดี๋ยวนี้ก็คือว่าซื้อมัดดูทุกชิ่งทุกอย่างขายว่าไม่ขายบ่โดยครับสบายดีอ่าก็ยังคือหมอกหมดนะหมอกก็ตอนอยู่หู้อยู่ว่าบารได้รุดใหม่น่ะหู้ยว่าบาร์ลดได้ลมใหม่น่ะ แม่ได้หลดไม้หูแล้วบ่ลูกหูโอ้โหใครยื้อเสียเนาะไพ่บอกนะมาเอากับแม่เอ้านั่นแหละแม่เลยเฮเชื่อรถดุเสื่อรถนุ่งเลยนี่เนาะนุ่งไหมเลยเสื้นรถฮะเดฟพนจอดแบนกองหนามฮะลูก ยังหาหมเห็นแม่ปกไหวเลยลูกเอ้ยม <started> yeah, yeah. ja. um, like ีต้นเพิ่นเด้อีต้นเพิ่นติ่ห่อนลูกเอ้ยเออนั่นแหละพี่น้องเอ้ยมา้งจริงจังอีกเล้อเนาะตอนเย็นตอนกลางคืคือเดิน YouTube มื้อคืนนี่น่ะเห็นอ้ายเพิ่นอ่าซื้อไอดี้ไอดี้พ่นซื้อไก่เอ้าบ่อันน่าเมนกะจะว่าเดี้ยงได้บ่ญจักกว่านะเนาะก็มาโค้งอย่ากนี้ถึงโค้งแล้วไหมเนาะกได้อยู่บ่ใกล้ได้อยู่บ่คองนี่เห็ดแจ่นี่ก็ได้ ก็ได้อ้เนี่ยแต่ว่าแนวเกลือแม่ก็ยังไม้เห็ดอย่งลูกแนวเกลือเนาะแนวเกลือไหมลูกต้องแนวเกลือมันเกลือให้อิ่มแน่ใจต้องเป็นอาชีพพี่น้องเลยแต่ว่ามีแนวเห็ดแม่กันนะหาเงินนะลูกในนี่เนี่ยคือคืออันนั้นเขาสามารถปล่อยก็ได้พี่น้องเลยเฮือกคนก็ยังมด้มีเลยต่ยังม่ค่อยมีได้อีกไรผลตกผลดินมานี่ก็หากินหากินตามคิดรุ่งคิดเดินไปแถวนี้แหละโดยพ่อพ่อไม่พี่น้องเอฟซีคืดวานี่ไรพี่น้องเนาะ ผมคิดว่าเห็นเห็นผู้รักผู้ใหญ่ซะอ่าพันให้ทางไอดีเพิ่นเป็นสะพานบุญเนาะอ่าเฮ็ดชื่อไก่ให้กัาเจ้าให้กัาเจ้าเด้ยงแล้วก็เฮ็ดปุ๊กตู๊กอ่าขึ้นสำหรับข้อไก่มาคุดเห็นไหมวานนี้เห็นบ่อมไหมนะยังมีนะเห็ดเลือวันนี้ได้ป้อมไหมนะเมย์พิ่นแถมให้นะทางโรงงานไหม่พิ่นเอาให้ได้อันนี้นะบ้อมกระด้เพิ่งไงป๋าลายดีเนาะ นั่นแหละจังกระสีนี่ก็แฟนเมมยังหลายอยู่จังกระสีก็ยัง3บ่ลูกเลยยัง2 3บ่เออยัง2เนาะสําหรับบ่คิดคิดพี่น้องเลย1คือไม้เฮาก็มีแล้วเนาะไม้เฮามีได้ไม้นี่เนาะอ่าสามารถเฮ็ดซุงเฮ็ดเสาแบบคืออันน่ะอ่าเสียแม่กลงเนาะได้เนาะอ่าแล้วก็จะเป็นในเรื่องอันน่ะังกะสีนี่เฮาก็ซื้อมาซะจักประมาณอ่า10แผ่นซะโดยแผ่น10แผ่น มื่อจีดว่าได้อยู่เข็ดซูโมเดิร์นไปเลยนะแล้วก็จะเป็นในเรื่องตะนุงตะนางบ่แบบนี้เอาตะนางมาได้ก็เอาโบ่ยังมันจงแบบนี่ก็ได้นี่เบรนนี่ก็ได้โดยถ้าไม่กระจัดก็ได้ไดยคือของไม่ดีก็ยังผ่านไม่กระจัดผนเห็นนะไม่กระจัดบ่ใบเทิงบ่เอ็มบ่เลยแต่ว่าในในเรื่องเบรนนี่ก็บข้คือกันมันเป็นหูเป็นตาดิมันสะอาดบานอาแพะกันบ่อ่าแม่แมนี่ว่า เอาเอานี่ขังสมุดเนาะสมุดได้ซื้อได้ไหมเด้อมันก็มีหลายลายอันแล้วมันมันมีประเภทพวกยางก็มีแน่ตะนางแบบนี้นะเราก็สามารถเอามาได้ได้กเขาเอานาผ่ากั้งที่ว่าเป็นตะนางนะโอ้บอกจิดว่าคือคือซีร่ายุบึงนีก็ได้คักยุนะแม่แม่ไม่ขึ้นว่าจะนั่แม่เดืองไกลคือประเภทย่างดุเลี้ยงได้คือช่วงนี้นะ เอาให้มันไปหากินธรรมชาติเนาะเพราะว่าเครื่องปูเครื่องฟังเพิ่นเหมือได้มีเลย่ะไม่คิดเบิ่องไหมเนาะมีแต่มันเพิ่มมีแต่มันมันก็เพิ่นเห็ดตะนางมาได้ไหแม่หนึ่งมาให้หน้าตาก้านะเขาเจ้าบดเห็ดได้พี่น้องเลยเนาะมนบดไหนมีก็บไก่ปูมันไก่บอจิจคิดว่าแนะนำเพราะว่าเอฟซีหลายๆ้าทานเพิ่นกับว่าเอาเห็ดชื่อดินให้ชื่อดินให้ เฮ็ดเพื่อนให้ซื้อรถให้ก็คือเราบ่มีอาชีพเอฟซีเป็นว่าหนาแต่ว่ามันก็ดีไปคนละเวบพี่น้องเลยแต่ว่าบบดนี้พอเฮามีอาชีพแหละเฮาหู้อาชีพว่าิมาในน้ำนี่คือเอ้ามันเป็นอันธรมชาตไปบดนาะแไหมเนาะดูอ่าเดี้ยงไก่มาบ่ิดว่ามันชีบ่ลํำบากปันใดอ่าห้องบ่มีเนี่ยเกลือกป่วยน้อกมาไปหากินตามแบบนี้พี่น้องเ้ยใบไม้ใบห้าไปโดยเนาะเขาเกลืออยู่แต่ว่า มือระเทือก็ได้คือกันดูว่ะแมนอยู่ลูกแม่ก็คิดอยู่แบบนี้คิดอยู่เนาะกับอีอย่างบางที่มันไข่ออกมาแบบอ้าวเนาะกินซะกินซะบางินซ้ำบางทีกับไข่มันนะเลี้ยงลายก็ได้ขายได้แม่ไข่นะเลี้ยงได้ไขกลายเป็นสินค้าเจ็ดชิปบ่หกชิปบ่โอ้ประมาณประมาณนั้นแหละเจ็ดสิบแปดชิปเขได้ลูกตัวใหญ่ๆ แต่ว่าในในในเรื่องไก่ไก่แบบลาดนะเขาบุคคลได้ขายไข่มันดอกเพราะว่ามันมันเป็นไก่ไข่เนาะมันมีแต่ว่าประเภทพวกเฮาเดียงหลายนะคืออเฮาเอาตัวมันนั่นแหละไปขายเนาะห่อนบ่มือก็ห่อนเนาะห่อนเนาะก็อนตอีกแม่ก็ถือว่าโอเคอยู่นิดนึงเหม่เนาะเย็นอยู่เนาะเย็นอยู่เออดนุดแม่ก็ที่จอบนี่แหละลดู บนลูกเฮ็ดพชรเลยเลยมีประโยชน์ดีเลยพี่น้องเลยโมมาก็สรุปบริมาณมาจอดในนี้มาแต่ละมือเอ้อไปจึงได้นี่ว่ามันคือเหี่ยมเขาเหี่ยมเขาแท้านะเอาลงดูวยทีเอาลงเบิ้งก่อนหน้าพี่น้องเลยอ่ามันกับไก่เติ่แล้วว่าจากบัวนันนาสั่งเป็นเพ็ดเฮือนเนาะโอ้เพ็ดบคลื่ดนเนาะนี่ได้ไหมขังนี่ได้หนิขังชีละอ่าไปชีละกะล่องล่องเบิ้งอ่าว่าเป็นเชืจังได้อ่ารอคุณบอกเขาดีแล้วบ่แม่ เรื่องเงินเรื่องชาอะไรยังยังเนาะมีมีมีแต่ว่าโลบ,โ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 บโึงโลบึงอ่ะนะสร้างเพื่นตั้งเสากคนนัน้นไหมเนาะ<ด>อ่าคั้นว่าน้องพ่อพี่น้องเนาะหนึ่งคือหลักๆเลยเดี๋ยวนี้นาะบาจิตได้บอกไปแล้วน้องพ่อพี่น้องเนาะว่าอาชีพนี่ก็คือน่าจะเป็นเรื่องเรื่องเรื่องไกลว่าอย่างน้ไหมเนาะ<ด><ด>ไม่ว่ามากบ่มากลูกมากพี่น้องเลยอ่าคือตามเทพน้องมีนะได้ยืบว่ล่ะได้ยู้อ่าอ่าแม่เพิ่นมากยู้ออาชีพตัวนี้ได้ ่าเฮาก็ปล no. <D> uh. ่อยไว้ในเฮือนเนาะคั่นว่าเฮามีเวลาเฮาไปหาเงินเฮาก็ไปเนาะแม่นบ่อ่าบัดนี้น่ะคือ1นะเมื่อเมื่อเฮาฮู้ไปแล้วพี่น้องเอ้ยในเรื่องอ่าอาชีพอ่าเลี้ยงไก่บัดนี้น่ะรักเลยทุน้บ่ทุนซื้อไก่โดยว่า้ดีเราเอาทุน จักผู้ใหญ่เพึ่งนได้พี่น้องเนาะสื่อขุ่สื่อไก่เมนบอกพี่น้องดูว่าจังใดเนาะบ u d g e t i n g กะเห็นเพึ่นซื้อพี่น้องบา b u d g e t i กับผู้ดูว่าเป็นเงินของไอ้เพันเอกในบอลนะฮะ b u d จิต i n งกะกับขอโทษขอใครเอฟซีได้หลายเนาะกจากที่เห PA ็นเห็นโค้กไก่นี่ผู้รักผู้ใหญ่เพึ่งนได้สวยเนาะก็เชว่านี่ก็ได้ตัวหนึ่งคือทุ้นน้องแม่เนาะทุนในการซืซ้อไก e ่ได้พี่น้องเด้อแต่อยู่ในประมาณหลักล้าน รักลานักช่องนี่ก็ถือว่าหลายตัวเติบแต่โนแม่เนาะอืมอันนี้กระแพงแพงแพงอันนี้คือบุญจิตในในนาเบิ่งพี่น้องเอยว่าทางเมย์เพิ่นเมื่อวานนี่ก็เออเขามาขึ้นไปขึ้นมาแล้วอ,อ่าเรื่องพักเรื่องนี้เนาะนอ่าเอาว่าเรื่องพักนี่คำฮาปลูกกับปลูกไปเรื่อยๆเนาะแม่เนาะพอได้กิน,นพอได้กินอ,อ่าพอได้ซื้อพอได้ได้ดังเช่นที่เฮาปลูกไปปลูกมาบัดเออพุทธันไม่ซื้อพุธนี้ไม่ซื้อฮ็ขายเนาะขายก็ขายได้กระจาย แต่ว่ามันมันหลายอย่างเลยอ่าบางทีบางที่เขามาถามหหช่างใครคอย่อยมี่อยปเดอแม่ตลาดก็อยู่คือไก่นี่นั่นแหละแม่ชิปุกลา้ยๆอยู่ดุหัวนี่กพวกหมกาหมกพริกแบบนี้นะแม่คือบบบเนาะพวกอะไรอย่างก็คือนะอ่ามีแต่ว่าเรื่องขอกไก่เหานี่แหละบานนี้เนาะอ่าเราลองพังเบิ้งก่อนว่ากันว่าเขามีหุบมีประชังกะไอนะน้ำเบิ้งพี่น้องไอ้ซี่คิดว่าจังไหนพี่น้อง อ่าสำหรับบัจจิตคิดเด้อนะพ่อพี่น้องเนาะอันนี้คือถามว่ามันหนุงยากในการเดี่ยงบ่อหรือว่ามันเกือบ่อสำหรับบัจจิตว่าข้าวปุ้งข้าวป่อยนี่ก่ะมันบม่ได้มีเครื่องปลูกเคองถังของเกษตรภานในที่พี่น้องเอ้ยเมื่อหลังนี้กับป่อยกันแล้วมันเป็นไก่เลี้ยงคือกันเป็นกระเดี่ยงคือกันอย่กบัจจิตว่าคือสิโอเคอยู่เพราะว่าจากที่ข้าวเดี่ยงน่ะอ่าคือคือเฮือนบัจจิตหนามันหลายบนนิ่งพี่น้องเอ้ยจากเฮือนไปหน้าจากหน้าไปหน้าอีกครึ่งนึง ม,มันใหญ่ไปใหญ่มากมันก็เลยเป็นอันบอเพมันก็เลยแบบว่าลงมาแนะนําเบิองทางแม่เพิ่นผูที่ว่าเพิ่นอยู่อกับบนกับทีเนาะแม่เนึงเื่อเนื่องที่บบบเออเลี่ยงลายแบบเออเออบึ้งคือบุมีเงินแท้ว่าซั่นได้ไปจับไปขายกนะ็น่าจัตโตจากใดก็พอได้แล้วอ่าบ่คทีว่าต้องได้เน่แม่เอ้ยได้ได้ได้เนาะมีแต่ว่า ลองลองเบิ้องผิดลองเลยคำว่าเดียงตัวนี้บ่ได้คำว่านี่บ่ได้คืดไปคนเฮาเนาะบางเรื่องบางทีมันกะคืดคืดคืดไปแล้วมันกะอาจจะกว่พ่อบางทีบางทีแบบเอ้าเป็นบ้านบ้านมันได้ใชเนาะบ้านคืดออกว่าเออข่อยเช็ดตัวนี้เฮาจังเฮ็ดน่ะนะบ่วได้กะคขันบ่เฮ็ดกะบ่ฮู้พี่ดลองเลยขันบ่ลองกับ่จักเนาะมีแต่ว่า สำหรับวิจิตรมื้อนี้น่ะแนะนําอาชีพตรงนี้เด้อพี่น้องเด้อมื้อหน้าน่ะบ่ฮู้ว่าสิแนะนําอาชีพหยังบดนี้แม่เอ้ยอ่าว่ามีก็สิมาเว้าสอีกเนาะอ่าบ่เป็นตาบ่เนาะแนะนําอาชีพนี้แนะนําอาชีพนี้ห้วยรวยขึ้นมาโอ้อย่าลืมมจิเด้อเด้อความจริงเออาเป็นไดังสามนามวบ่หลายนาทีหลายนาทีแล้วบ่ามีแต่ว่าอ่า เอารถเมย์มาไว้เมื่อกี้ก็ได้เนาะบารนี้เนาะได้ผมมแล้วผมแล้วบาร์นี่บารนี้ก็ได้เนาะพอพี่น้องก,ก็ใชได้ขอตัวเจ้าคลิปมามาร์นี้ก็ถือว่าได้เวียกอันนี้ได้พี่น้องเลยเนาะ <c oughs> อ่าแบบนี้เล่นนี่มี่ประโยชน์รถูปในการแนะ<า>นํนนา,นานอาชีพให้กับเมย์เพื่อนด้ฮู้พี่น้องเลยเนาจังเล็ก็คือว่าเดอ้อมื่อกี้ก็ดีใจนะเมย์ หลายๆแม่คือกันดีเจสุดๆอ่านอนหลับอยู่บ่แลงนี่ฮะบ่บ่ค่อยหลับปานได๋แต่ว่าบ่ใส่หลับปานไดแม่สิชองไว้เรื่อยๆอ่าชองบ่อแห้งด้ก็บ่เป็นหยังแต่ว่าแม่แม่บ่เคยได้ลแม่บ่เคยบ่เคย่นะดเข้าใจเรนะยนเรื่อยๆโดยตื่นขึ้นมาแยงตื่นขึ้นมาแยงนีมนบ่ โอ้ยเนาะมันเสือนั่นอันนี้มันเออระวังนั่แหละเออระวังนั่ระวังในจังคกลางคืนก็ยันัว่าเนาะเพราะว่ามันมืดบ่มีได้อยู่นี่นะเฮือนแม่ก็ยังบ่มีก็ตื่นดุอยู่ลูกนบนี้แงจะดมีบนี้แงห่วงเนาะดแม่เป็นห่วงงันอนกลางคืนก็ปิดอยู่ด้ว่าแม่ประตูน่ะปิดอยู่เรื่อยลูกปิดอยู่เนาะว่ามันยังบ่ทันได้แบบแม่ยังบ่ทันได้อียเนาะโยอ่ามีแต่ว่า ระมัดระวังเอาอ่าเพียรหนาเด้อแม่เด้อต้องระวังเอาแล้วเนาะสมกับแบบผู้รักผู้ใหญ่เลยพี่น้องเพิ่นสวยอันนี้ก็คือกันได้ทั้งอ้ายฮักเพิ่นได้นี่วยน้องอกอกได้จนฮอดจนมื้อนี้ิอทุเด้อแม่เด้อีใจดีได้ก็ให้ฮงเือไปมเพิ่นดีมีแงสุขภาพแข็งแรงโดย พอเนาะพม่กับแม่พอโดยกับกรัวของเพิ่นโอนเพิ่นร่ำรวยไปมืุนาจึงใดก็ได้ให้กลัวนี่ผันเท่าลอยเทาแม่เอ้ยโดยจึงใดก็ได้ซ่สาธุคลิปต่อไปจะให้แม่ขับรถให้เบิ่งอีกเด้ออ่าพ่อมกินนี่นะมันคลุกคลุนน้องพ่อพี่น้องเนาะอ่ายังตื่นเต้นะเฮงเนาะก็เลยแบบเศร้าตื่นเต้นแล้วบ่นี่นะเศร้าเลยบ่ยังตื่นเต้นอยู่บ่ก็ลุงในแล้วลุงในแล้ว น้ไตช้ำไหนได้ดิลงไตชี่ไรเลยไม่จังเนลยโดยลงครึ่้นึหนึ่งโดยยังไม่ลงครับตะกี้มันเต็มบ่ตะกี้โดยโอ้ยบ่อยากยังเลยแม่ก็ได้บ่อยากยังเลยโดยได้กินอยู่ว่าเขายวกินหน่อยนึงโอ้ยยังไม่ไปกินหัวเข่าทีมงานจะได้กินหัวข้าวแม่เอ้ยแม่ดีใจน้ำดีใจน้ำแบดมอบให้รีบร้อยแบบหิวเข่ามือฉันสั่นแล้วพี่นไอ้ เอาโอเคสโนะจังไรการล่อรุ่นรอชมคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อผิดพลาดประการใดหมอจิตกับเมนวุษาและกัน้องมีนาขอโทษขอแม่น้ำไหลก็ฝากโบ้มปพี่น้อง fc ติดตามเป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้องเด้อเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีฮาวที่พี่น้องเด้อไว้พบพ่อคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเนาะไดด้้